ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับ ผมถ่ายวันนี้วันที่ 24 เมษายนวันเสาร์ 24 เมษายน ปี 2020 นะครับ อยู่ วงเวียนสุริยเดช ภูเก็ตครับ เดี๋ยวลองแวะไปดู แถวตลาดสดเทศบาล หรือเขาเรียกตลาดบ้านซ้านนี่นะฮะ ในช่วงที่เขาปิดเมืองว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปกตินะครับในเวลาอย่างเงี้ยนะฮะจะมีรถ ส่งผักผลไม้ลูกค้าที่มาซื้อผักนะครับจอดเต็มไปหมดนะฮะแถวแถว เวลาอย่างเงี้ยนะครับ เราไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ เมื่อเทียบกับเวลาปกติแล้วก็ถือว่าเบาบางนะครับ ก็ร้านค้าส่วนใหญ่ปกติเขาจะเปิดแล้วนะฮะตอนนี้ ก็ยัง มีคนออกมาจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้างนะฮะ ลองไปดู ฝั่งนี้หน่อยนะครับ ฝั่งที่เป็น ตลาดดาวเทานี่นะฮะ ก็ทุกคนก็ใส่หน้ากากนะครับ ก็เป็นตลาดผักนะครับ ก็เป็นรถที่เขามาจอดส่งนะฮะ กับรายย่อยๆ ขายปลีกเขาก็ขายนะฮะ เดี๋ยวผม ออกไปเดินฝั่งถนนระนองถนนใหญ่อีก ต่อ ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะก็เป็นตลาดสดเทศบาลหรือว่าตลาดบ้านซ้านนะครับ ก็ร้านค้าส่วนใหญ่ตรงโน้นน่ะก็ปิด นะครับ นี่ก็ ปกติร้านค้าส่วนใหญ่เวลาเนี้ยเขาจะเปิดกันแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ปิดนะฮะ มีพวกร้านสะดวกซื้ออย่างนี้เปิดอยู่ร้านขายยา เมื่อกี้นะฮะแล้วก็ อันนี้ก็เป็น ธนาคารทหารไทยกับ สำนักงานการบินไทยนะครับ ก็หลังจากนี้ก็คง ไม่ได้มีอะไรนะฮะช่วงเช้า ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ